ช่วงหลายปีที่ผ่านมารัฐบาลได้เดินหน้าแก้ปัญหาการตัดไม้ทำลายป่า การรุกล้ำ หรือการเข้าไปใช้ประโยชน์พื้นที่ในหลากหลายมิติมากขึ้น จากเดิมมักเลือกแก้ปัญหาด้านการอนุรักษ์เพียงอย่างเดียว จนเกิดความขัดแย้งระหว่างชุมชนที่อยู่โดยรอบพื้นที่กับเจ้าหน้าที่รัฐ แต่ปัจจุบันได้เปลี่ยนแปลงไปคนสามารถอยู่กับป่าได้อย่างสมดุล และเกิดประโยชน์สูงสุด ด้วยการปรับแก้กฎหมายหลายฉบับ เพื่อให้คนที่อยู่รอบพื้นที่ป่าสามารถใช้ประโยชน์จากป่าได้อย่างถูกกฎหมาย แต่อยู่ภายใต้เงื่อนไขการอนุรักษ์ทรัพยากรผืนป่าและสร้างความหวงแหนในสมบัติที่มีโอกาสหมดไป หากไม่ช่วยกันดูแล ปกป้อง และรักษาทรัพยากรที่เรียกว่าป่า ควบคู่กับสนับสนุนให้ประชาชนปลูกไม้มีค่าในที่ดินของตนเอง มีเอกสารสิทธิ์ถูกต้อง สามารถทำไม้ ตัด แปรรูป และส่งออกได้อย่างถูกกฎหมาย นอกจากจะเกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจแล้ว ยังเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียว หรือพื้นที่ป่าจากไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ได้มากขึ้นกว่า 100,000 ไร่ แล้วยังสามารถนำเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันการกู้เงินได้ด้วย การบริหารจัดการพื้นที่ป่าในปัจจุบัน นอกจากเปิดโอกาสให้ประชาชนมีที่ดินทำกิน มีที่อยู่อาศัย และเป็นกำแพงปกป้องผืนป่าแล้ว รัฐบาลยังคงเดินหน้าสนับสนุนสร้างรายได้เสริมเพิ่มให้กับชุมชน จากโครงการคาร์บอนเครดิต ซึ่งเป็นตลาดการค้าด้านทรัพยากรสิ่งแวดล้อมที่มีการเติบโตอย่างมาก ในการขายคาร์บอนเครดิต ทั้งในพื้นที่ป่าทั่วไป ชุมชน และเขตเมืองขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นแนวทางหนึ่งในการแก้ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ นายจตุพรบุรุษพัฒน์ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เล่าว่า ภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สามารถเพิ่มพื้นที่ป่าได้สำเร็จตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ในการเพิ่มพื้นที่ป่าไม้ให้ได้55%ภายในปี 2580 แบ่งเป็นป่าอนุรักษ์ 35% ป่าในเมือง 5% และป่าเศรษฐกิจ 15% ปัจจุบันไทยมีพื้นที่ป่า 32% หรือประมาณ 102 ล้านไร่ ซึ่งป่าชุมชนยังเป็นแหล่งเศรษฐกิจฐานรากที่สำคัญของประเทศ ตามแนวคิดเศรษฐกิจใหม่ BCG โมเดล เพื่อแก้ปัญหาความยากจน และเป็นแหล่งดูดซับก๊าซเรือนกระจก ทำให้ไทยก้าวเข้าสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนตามเป้าหมายที่ได้ประกาศไว้อย่างสมบูรณ์ สิ่งสำคัญเครือข่ายป่าชุมชน จะเป็นส่วนสำคัญสะท้อนให้เห็นการอยู่ร่วมกันระหว่างคนกับป่าอย่างเกื้อกูล
ทำให้ประชาชนมีความมั่นใจในการทำงานแล้วก็สามารถที่พัฒนาพื้นที่เขาเองนะแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ต้องมีเงื่อนไขกับพี่น้องประชาชนเหมือนกันว่าเราอยู่ในพื้นที่หนึ่งห้ามเผานะห้ามเนี่ยอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ต้องพูดคุยเขาตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วมีหลายพื้นที่ที่ประสบความสำเร็จแล้วพี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างดีเลยเพราะฉะนั้นอันนั้นคือความสำเร็จที่เห็นนะได้ทั้งที่พื้นที่คนอยู่กับป่าและที่สำคัญพัฒนาปลูกป่าเพิ่มเติมด้วยมีการปลูกลูกเพิ่มเติมด้วยอันนี้ ผมว่าดีขึ้นนะเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องยอมรับว่าใครเห็นกรมอุทยานป่าไม้ก็กลัวไงวิ่งกันนะเพราะเราห้ามอย่างเดียววันนี้กฎหมายเราไปทั้งห้ามไม่ให้เพราะฉะนั้นก็ต้องคุยกันปัญหาเนี่ยค่อยๆคลี่คลายไปเพราะความที่เรามีทั้งกฎหมายมีระเบียบแต่มาช่วยให้เขาได้ทำอยู่ในพื้นที่อย่างมีความสุขอ่ะเพราะฉะนั้นการที่เจ้าที่ของรัฐกับของพี่น้องประชาชนเนี่ยเพราะว่าจนดีขึ้นอย่างมากนะครับเราไม่เหมือนเมื่อก่อนดีขึ้นอย่างเยอะครับ
ปัจจุบันประเทศไทยจัดตั้งป่าชุมชนไปแล้วกว่า 11,327 แห่ง มีชุมชนที่มีส่วนร่วมดูแลอนุรักษ์ และได้ใช้ประโยชน์กว่า 13,028 หมู่บ้าน รวมพื้นที่กว่า 6,290,000 ไร่ โดยตั้งเป้าหมายขยายการจัดตั้งป่าชุมชนทั่วประเทศเพิ่มขึ้นให้ได้ 15,000 แห่ง รวมพื้นที่ถึง 10 ล้านไร่ เพื่อให้ไทยมีความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรธรรมชาติ พร้อมรองรับโมเดลเศรษฐกิจสีเขียว และตลาดการค้าคาร์บอนเครดิต ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย ที่มีไทยเป็นศูนย์กลางการเงินการลงทุนด้านสิ่งแวดล้อมในภูมิภาคอาเซียน ปิยาพันธ์ ยางเทียน รายงาน